ค่ะดูสิเพื่อนๆ แน่นๆเลย อันนี้เป็นผัดไทยมีเต้าหู้นะคะ แล้วก็มีไก่ คือพอดีหนูเห็นธงชาติมาแต่ไกลเลยก็เลย โอ๊ยต้องเดินเข้ามาหน่อย สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะทุกท่านผู้ติดตามนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ย่านฟูลัมนะคะ วันนี้เรามากันที่ถนน North End นะคะท่านผู้ชมค่ะ North End Market นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะพาเพื่อนๆนะคะ มาชิมอาหารไทยนะคะ ซึ่งมีร้านอยู่ร้านหนึ่งนะขายตรงถนน North End เลยค่ะ เป็นรถแวนเล็กๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมพร้อมๆกันนี่อยู่ตรงนี้เลยนะคะด้านหน้าเห็นไหมเอ่ยนี่มีคำว่าไทยนะคะ ข้ามถนนก่อนธงชาติไทยนะคะ Street food ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน พอดีหนูเดินผ่านมาเมื่อกี้ก็เห็นพอดีเลย
ไม่เคยมาแถวนี้ใช่ไหมคะ
ไม่เคย เคยมาถ่ายตรงตลาด North End นะคะ แต่ว่าไม่เคยเห็นร้านพี่
อ๋อเหรอแสดงว่ามาไม่ถึงเพราะพี่อยู่มาเนี่ยแหละ
หนูว่าอาจ
North End
ค่ะ
ที่อยู่มาเกือบสิบปีแล้ว
อ๋อ หรือว่าหนูอาจจะมาตอนที่ร้านปิดหรือเปล่า ไม่แน่ใจ พี่เปิดทุกวันไหมคะ
พี่ไม่เปิดทุกวัน เปิดวันอังคารถึงวันวันศุกร์จ้ะ
อ่าอ่าเดี๋ยวให้ลูกค้านี่นะคะ ร้านคุณพี่ชื่ออะไรเอ่ย ขออนุญาตถาม
พี่สนุกจ้า
พี่กนกนะคะ ร้านนี้เลยค่ะ อยู่ตรงตลาด North End นะคะ เพื่อนๆขานี่
มีอยู่เจ้าเดียวค่ะ
North เจ้าเดียวค่ะ ลูกค้าเยอะแยะเลยนะคะ
อร่อยที่สุดในลอนดอนแล้วค่ะ
<laughs> เปิดมานานแล้วใช่ไหมคะ
สิบปีเข้าปี
สิบปี โอ้โห เข้าปีที่สิบลูกค้าก็แน่นตลอดนะคะ เพื่อนๆขานี่ ดูสิคะและที่สำคัญราคาก็ไม่แพงนะคะ friendly กับลูกค้าคือน่ารักมากราคานี้อ่ะ
อร่อยด้วย กุ้งตัวโต
กุ้งตัวโตๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวหนูขอจ่ายตังก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ผัดไทย mix ค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็นไงบ้างคะพี่ช่วงช่วงนี้
ช่วงนี้เงียบนิดนึงตั้งแต่โควิดมาเนี่ย
อืมแต่หนูว่ามันก็เริ่มดีขึ้นนะคะ
มัน แต่ช่วงนี้ปิดเทอมด้วยมันก็เงียบไปอีก
อืมค่ะ
ช่วงปิดเทอมคนไม่เยอะ
โอ้มีเมนูผัดซีอิ๊วด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ
จ้า ค่ะ
ผัดซีอิ๊วก็มีค่ะ เก๋มากอ่ะ
แกงก็มีข้าวราดแกง
คือพอดีหนูเห็นธงชาติมาแต่ไกลเลยก็เลย โอ๊ยต้องเดินเข้ามาหน่อย นี่นะคะ ตลาดเพื่อนๆค่ะ ตรงนี้เขาจะมี ตลาดนะคะ ขายผักผลไม้สดนะคะร้านพี่กนก ตรงนี้เลยรถน่ารักมาก ชอบแบบว่ารถแล้วมาไกลไหมคะพี่หรือว่าพี่พักอยู่แถวนี้เอ่ย
บ้านที่อยู่แอคตันก็ประมาณสักสามกิโลประมาณนั้นแหละ
อ๋อก็ไม่ไกลนะคะแอคตันอื ม
ถ้ารถไม่ติดมันก็ไม่มีปัญหาแต่รถติดมันก็ น่าเบื่อ
ค่ะ เอาหนูเห็นละเมนูมีอะไรบ้างเดี๋ยว ซูมหน่อย นี่นะคะ เมนูร้านพี่กนกเพื่อนๆค่ะ ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
สิบโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น
สิบโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น อยู่ตรงนี้เลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ตรงบริเวณตรงข้ามกับ ร้านขายจิวเวลรี่นะคะ ตรงหัวมุมของถนน North End พอดีเลยค่ะ ก็จะห่างไม่ไม่ไกลจากสถานีฟูลัมนะคะ เดินประมาณไม่กี่นาทีก็จะถึงร้านนี้ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชิมกันเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะพี่ค่ะ ขอให้ขายป
จ้า สวัสัดีค่ะ
งๆนะคะสวัสดีค่ะ ไปเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราไปนั่งชิมกัน นี่ค่ะ ลูกค้าเขาแน่นเลยนะคะ มีมาเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆอ่ะไป ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดไทยร้านพี่กนกนะคะ ตรงหัวมุมของถนน North End นะคะ เพื่อนๆค่ะย่านฟูแล่มเดี๋ยวมาดูหน้าตาของผัดไทยดิ น่าทานมากเพื่อนๆดูสิคะ ดูสิ อืม ค่ะดูสิเพื่อนๆ แน่นๆเลย อันนี้เป็นผัดไทยมีเต้าหู้นะคะ แล้วก็มีไก่ รวมราคาอยู่ที่เจ็ดปอนด์นะคะหกปอนด์เจ็ดปอนด์เนี่ยไม่เกินนั้นนะคะ หรือว่าประมาณสองร้อยกว่าบาทนะคะ ประมาณ สองถึงสามร้อย บาทนะคะ ไม่เกินกว่านี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็จะได้ผัดไทยนะคะ ใส่เป็นกล่องแบบนี้ มีมะนาวมาให้ด้วยนะคะ อืม อืม หอมเต้าหู้มากเพื่อนๆค่ะ เต้าหู้ในผัดไทยอ่ะ โอ้ คือพอเราเดินผ่านแล้วเราเห็นธงธงชาติไทยคือใช่เลย ฉันจะต้องแวะ เดี๋ยวเรามาชิมพร้อมๆกันเพื่อนๆไม่ไหวแล้วบีบ มะนาวหน่อย อืมเขาฝานมะนาวมาให้ด้วยนะคะ คุณพี่กนก อืม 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 ดูดิ สุดยอดมาก อืม ดูเต้าหู้ดิคะ เต้าหู้แน่นๆจุกๆจ้า ถั่วงอกด้วย อืม อืม คือเราจะต้องคนให้เข้ากันเพื่อนๆค่ะ นอกเหนือจากนั้นน่ะร้านพี่กนกค่ะว่า มีผัดซีอิ๊วขายด้วยนะคะ ไว้เดี๋ยววันหลังแชมจะต้องมาลอง วันนี้ขอชิมผัดไทยก่อน น้ำผัดไทยเนี่ยคือรสชาติ ใช้ได้นะคะ อืม รสชาติอร่อยใช้ได้เพื่อนๆ แต่เต้าหู้ นะคะ มีความไหม้นิดนึงเห็นไหม มีความดำๆนิดนึง อันนี้เป็นเต้าหู้นะ ถือว่าโอเค กินได้ แต่ถือว่ารสชาติก็อร่อยนะคะ อืม อืม เขาให้เยอะ ให้เยอะดีเพื่อนๆ อืม ผัดไทยเนี่ยมันต้องกินแบบว่า สดๆนะฮะ อืม ใส่แครอทด้วยค่ะ อืม เค็มชอบนะ อืม คือเส้นผัดไทยเนี่ยใช้ได้อร่อย ไม่แฉะ เพราะว่าบางเจ้าผัดไทย ทำแฉะก็มีแต่ว่าเจ้าเนี้ยไม่แฉะอร่อยมาก เพื่อนๆดูดิ แกผัดได้แบบอร่อย ผัดได้เหมือนผัด นึกถึงก๋วยเตี๋ยวจันทร์น่ะเพื่อนๆ ใครเป็นคนจันทร์น่ะ จะรู้ว่า ก๋วยเตี๋ยวจันทร์น่ะ มันมีความอร่อยแค่ไหน คือกินผัดไทยแล้วนึกถึง เมืองไทยมาก รสชาติคือพี่แค่ใส่พริกมาให้ชำตามที่ชำขออ่ะ อืม โคตรอร่อย อืม ซื้อผัดไทยกินอ่ะนะคะ มันจะต้องยืน กินเลยแบบเนี้ย อืม จะๆเลยค่ะ ย่านฟูแลมเนี่ยพี่เพื่อน เสียงรถตำรวจเห็นไหม คือมันจะต้องกินให้เห็นเห็นผัดไทยเนี่ยนะคะ เมนูผัดเส้นผัดก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย มันจะต้องกินตอนร้อนๆ มันถึงจะอร่อย ถ้าจะมานั่งเวฟนั่งอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆมันไม่อร่อยเหมือนกินกินเลยนะคะ กินผัดตรงนั้นแล้วต้องกินเลยเท่านั้น อืม อืม อร่อยมาก อืม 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 จุกๆจ้ะ อืม อืม อร่อยอ่ะ หมดแล้ว เกลี้ยงเลย อร่อยมาก